กระโดดดอกเบลอนะครับ สองดอก หนึ่งสอง สองนี้ล้มไปแล้วครับสาม สี่ห้าครับ ถ้าฝนตกเยอะแบบนี้ เห็นคนเขาบอกว่าเห็ด เห็ดปวกเห็ดโคนออกเยอะครับก็เลย ถือโอกาสมา เลาะเลาะดูแถวป่าแถวหลังบ้านนะครับ ว่ามันจะมีจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ก็พยายาม มองหาแถวจอมปลวกครับ ส่วนมากเห็ดโคนจะออกแถวจอมปลวกครับ ปกติผมจะได้แบบนี้ครับ ใต้ต้นไอ้ <coughs> นี่ครับบ้านผมเรียกว่าผมเป้งครับ นู่นดอกไม่รู้เป็นเห็ดอะไร อยู่อีกฝั่งครับเดี๋ยว เข้าไปดูก่อนมันเป็นเห็ดอะไร เห็นห่างๆครับไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไร นี่ครับจอมปลวกแบบนี้ครับ ปกติมันจะออกครับ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า อ๋อเป็นเห็ดแดงครับ เป็นเห็ดแดง แดงฟืดเลยครับ ไม่ใช่เห็ดปวกครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่นกครับ ไม่ใช่เห็ดปวก นี่ครับเห็ดเพี้ยฟ้านะครับ เยอะเลยครับ ส่วนมากมันจะแก่ไปแล้วครับ ถ้าเป็นเห็ดปวกน่าจะดีครับ นะครับ นี่ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มี น่าเสียดายครับ มันไม่ใช่เห็ดปวก นี่ครับใช่ทั้งหมดครับ พึบพึบ นี่ครับ แหม ขนาด ขนาดปีนี้มันออกเยอะขนาดนี้ครับปีหน้าจะขนาดไหนเพราะว่าปกติมันไม่เห็นมีครับ ปกติไม่เห็นออกเลยครับ นี่ครับ เยอะจัดเลยครับ นี่ก็มี นี่เพียบครับ บ้านพันแหลก เห็ดปวกผมจะได้หรือเปล่าเนี่ย จะเจอหรือเปล่าครับเห็ดปวกวันนี้ ยุงเยอะครับฝนตกเสร็จแล้วก็ยุง ออกหากินนะครับหลังจากที่มันไม่ได้หากินหลายวัน เพราะว่าปีกมันจะเปียกนะครับ นี่ครับเจอแต่เห็ดระโงกเหลืองครับ เบลเทอร์ครับดอกเดียว สวยมากครับดอกนี้ มีดอกเดียวใช่ไหม เดินหากันต่อ ตามล่าหาเห็ดปวกวันนี้ โอ้โห กระโดงครับ กระโดงดอกเบลอนะครับ สองดอก นะครับ อืม เบลอเทอร์ครับ ปล่อยมันทำสปอร์ครับ ดอกโตสมควรเหมือนกัน ทำสปอร์เดี๋ยวปีหน้าเรามาเก็บจะได้มีเห็ดเยอะๆครับพอใกล้ๆบ้านเลย นี่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดปวกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ มันเยอะจัดนะครับต้องหาเห็ดปวกกันต่อครับ นี่ใช่หรือเปล่า นี่ก็น่าจะเป็นเห็ดกระโดงครับขาเห็ดกระโดง น่าจะเละไปหมดแล้วครับ เห็ดดอกนี้ครับออกบนตอไม้เลยครับ บนดินมันไม่ออกดันไปออกบนตอไม้ครับ หนามยาวเลยครับยาวเฟ้ยเลย ต้องระวังเดินดีๆครับ รองเท้าบูทก็เอาไม่อยู่ครับ พัดโต น้ำลุ่มเหลือนี่ กระโดงครับโอ้ จะเรียกว่า นี่ครับ หนึ่งสอง ดอกนี้ล้มไปแล้วครับสาม สี่ห้าครับ ไม่ใช่ดอกเล็กๆนะครับเทียบกับตะกร้า เริ่มเทิมนะครับ อืมมันจะมาเห็นตอน มันเป็นกำลังเป็นไข่ครับสุดยอดเลยงั้น ดอกเริ่มเทิมนะครับ ผมจะไม่เอาครับปล่อยมัน ทำมีดหล่นครับ ปล่อยให้มันทำสปอร์ต่อไปครับเพราะมัน หวานเกินไปแล้ว หาเห็ดปวกจะเจอเห็ดกระโดง เห็ดกระโดงเห็ดไข่ห่านครับ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร ไม่ใช่เห็ดปวก อันนี้ก็ไม่ใช่นี่เป็นเห็ดแดงครับ เห็ดแดง เป็นเห็ดแดงเหมือนกัน ไม่บังเอิญจริงๆก็ไม่ได้มันเหมือนกันครับเห็ดปวก ใช่หาง่ายๆ แต่เวลาเจอแล้วมันเจอเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เจอทีก็ได้หลายดอก ไม่ใช่เห็ดเพี้ยฟานนะครับ เพี้ยฟาน เยอะนะครับเห็ดพวกนี้ ใต้ใบไม้ครับใช่ทั้งหมดครับ